ภูทับเบิก ไข่กระทะ โอ้โห สองใบก็มีปูอัด
มีกุนเชียงมีหมูยอ
มีกุนเชียงมีหมูยออันนั้นที่ใส่นั่นคือ
หมูสับ
หมูสับ
หรือจะเป็นไก่ก็ได้ถ้าไม่ทาน
มาได้เลยครับท่านพี่น้องช่อทิพย์ภูทับเบิกทางขึ้น ชม ทิวทัศน์ข้างบน
ตรงนี้ ถ้าไม่ทานหมูก็จะเป็นเมนูให้เป็นไก่กระทะจะ
เออเปิดร้านตั้งกี่โมงเนี่ย
ตีห้าครับ
ตีห้าโห แล้วเลิกกี่โมงเนี่ย
ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มทำไมเราไม่ขึ้นมาวันนี้เมื่อคืนเนาะ ถ้าขึ้นมาไม่มีที่จอดรถใช่ไหม เรานอนอยู่ตรงโน้นหนาวมากเลย ที่ที่ตรงนู้นอีกโลห่างจากนี้โลนึงอะ โอ้โหหนาวมีสามสี่คันจอดอยู่ เดี๋ยวนะใช้เวลากี่นาที ปิดไว้แล้วเนี่ย
ต้องรอให้สุกครับ
โอ้ โอ้โห สูตรนี้คิดเอง มีหลายร้านไหม
มีหลายร้าน
อ๋อมีหลายร้าน ถามจริงเอ่อไข่กระทะนี่เป็นของเมนูของชนเผ่าไหม ไม่ใช่เหรอ มันเสร็จแล้ว อ๋อ เสร็จแล้วครับพี่น้อง ไข่กระทะ หืม นี่สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยว เอ้านี่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย ไข่กระทะร้านช่อทิพย์ภูทับเบิกบรรยากาศโอ้โหน่านั่งเลยนะมีอาหารเด็ดๆเลย ไข่กระทะ นี่ไข่เจียวหมูสับหมูมีทุกอย่าง ไข่กระทะ ไข่กระทะเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องชุดละห้าสิบบาท มีไข่ใบสองลูกนะมีปูอัดมีปู เนื้อหมูสับ มีซอสพริกซอสมะเขือเทศซอสโรซ่า โอเคกินเลย